สวัสดีค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะคะได้จัดงานอาหารปลอดภัยวิถีคนแพร่นะคะโดยร่วมจัดกิจกรรมในงานกาดสามวัยนะคะซึ่งจะมีธีมงานก็คือรณรงค์อาหารปลอดภัยนะคะกิจกรรมภายในงานมีการประกวดเมนูอัตลักษณ์อาหารเมืองแพร่ได้แก่ขนมเส้นลาบแพร่และแกงแคนะคะนอกจากนี้เรายังมีรถโมบายในการตรวจสารอาหารปนเปื้อนตลอดจนบูธการให้ความรู้ในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเรื่องของการลดภาชนะที่เป็นโฟมนะคะเพื่อให้ประชาชนคนแพร่ได้รับประทานอาหารปลอดภัยและทราบถึงอัตลักษณ์ของตัวเองค่ะ
หลากหลายนะครับ แล้วหลาย ว่าใครจะได้รับ กับผู้เข้าประกวดนะครับในเรื่องของอาหารเมนู
ผู้จัดงานมหกรรมเมืองแพร่เผยแพร่อัตลักษณ์อาหาร
มาตรวจกันให้มาเข้าร่วมโครงการ